Five Nights at Freddy's สามหุ่นยนต์หลอนซ่อนเลือด Five Nights at Freddy's จะมาจัดส่งภายในอีก 15 ที งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
โดนกินแน่
ร้านพิซซ่า
คือไอ้น็อตมึงเป็นไรไอ้น็อต
เอ้า ก็ทำตัวเหมือนในหุ่นยนต์ Five Nights at Freddy's ไงเตยมึงชอบตัวไหนมากที่สุด
อ๋อวะ อุ้ยกูก็ต้องชอบบอนนี่ดิกระต่ายสีม่วงอ่ะ
ไอ้กระต่ายที่มันเล่นกีตาร์ไหนเตยอุ้ย
เอ อ
เอาเลยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตยเบิร์ดไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อ Five Nights at Freddy's ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่า Five Nights at Freddy's ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อ Five Nights at Freddy's จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราอยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และอยู่กับเกมสยองผีหลอน
เฮ้ยคืออะไรวะเกมสยองผีหลอน
เอาก็พวกเกมที่มีผีอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ยอย่างก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นเราไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมหมดละกัน ผีโหดดักฆ่าไม่เลือก
โอ้ยอย่างนี้มันเห็นใครมันก็ฆ่าหมดเลยดิ
ก็นั่นนะดิ งั้นเราไปดูแล้วกันมีผีตัวไหนบ้างไอ้เตย ตัวแรกเนี่ย ชินโซนิก
เฮ้ยอันนี้เกมโซนิกเหรอวะ
อาจจะเป็นโซนิกหลอน
เออแบบ
นี่มึงดูปากโซนิกฉีกขนาดนี้เลย
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
อันที่สองเนี่ย Five Nights at Freddy's
เฮ้ยอันนี้ก็หลอนอันนี้หลอนหุ่นยนต์ผี
หุ่นยนต์ animatronic อะไรอย่างงี้ป่ะหุ่นยนต์ผีอันที่สามเนี่ย
เออหุ่นยนต์ผีเออ
Poppy Playtime
เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ
เอ้ยอันนี้น่าสนใจตัวพวกนี้มันน่ากลัวด้วย
เออ ใช่ไง
อันที่สี่เนี่ยสวนสัตว์ยิ้มน้ำลายเยิ้ม
โอ้โหน้ำลายเยิ้มเลยเหรอเยิ้มหรือยืดไว้น็อต
เออ น่าจะยืดเพราะมึงดูปากมันดิ ฟันเยอะไงเตย
เออ
นี่อันต่อไป Among Us
อุ้ยอันนี้เกมในตำนานแทง
ฆาตกร ฆาตกรอยู่แล้วเออ
เออค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย พืช vs ซอมบี้
โอ้โหอันนี้เกมโคตรตำนาน
เออโคตรตำนานและสยองด้วยเพราะว่าเป็นซอมบี้
ก็ใช่ไง สยองสยอง
แล้วมึงสนใจอันไหนอ่ะ
เอา Five Nights at Freddy's นี่ไหม
Five Nights at Freddy's เนี่ยนะ
เออน่าจะสนุก
สามเกลอเหรอ
ก็ใช่ไงสั่งหุ่นยนต์มากูอยากเห็นหุ่นยนต์
เออสามตัวเลยงั้นเอาอันนี้แล้วกัน
เออ
Five Nights at Freddy's สามหุ่นยนต์หลอนซ่อนเลือด
หุ้ยซ้อนเลือด
หรือว่ามันกินคนวะ
กูเขาบอกว่าในเกมมันกินเด็กไม่ใช่หรอ
หุยน่าจะใช่ว่ะงั้นก็
ก็ใช่ไง
ลองไปสั่งพวกมันเลยคุณผู้ชมขาเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อ Five Nights at Freddy's ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่า Five Nights at Freddy's จะมาจัดส่งภายในอีก 15 ที งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
โดนกินแน่
ร้านพิซซ่า
คือไอ้น็อตมึงเป็นไรไอ้น็อต
เอ้า ก็ทำตัวเหมือนในหุ่นยนต์ Five Nights at Freddy's ไงเตย
อ๋อซ้อมไว้อะนะ
เออ ที่มันกำลังจะมาแล้วสามตัว
แล้วตอนนี้มายังอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูก่อน มันมายัง
เออ
เฮ้ยเตย เขาบอกชิกกี้บันนี่เฟรดดี้อยู่ข้างล่างนะเว้ย
ใช่หรอไปเลยดิเร็วๆ
เดี๋ยวลองไปดูดิ มันจะน่ากลัวขนาดไหนไว้สามตัวเนี้ย
เออ
เออ มึงว่ามันจะเป็นไงเตย
ก็ได้ดิวะ
มึงชอบตัวไหนมากที่สุด
อุ้ยกูก็ต้องชอบบอนนี่ดิกระต่ายสีม่วงอ่ะ
ไอ้กระต่ายที่มันเล่นกีตาร์ไหนเตยอุ้ยเตย
เอ อ เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้น็อตมาเป็นห เวทีเลยว่าเฮ้ยมีกล่องพิซซ่า
ของพิซซ่า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเตยมึงดูดิ
หูยเฮ้ย
อุ้ย
มีรูป
มีไฟอุ้ย
เฮ้ย ไอ้น็อต
ไอ้เตยกูจำตัวนี้ได้
ไอ้
ชิกกี้
กี้
ไอ้ชิกกี้เนี่ยตัวนี้ชิกกี้
เฮ้ยดูดิ โคตรเหมือนแล้วดูคัพเค้กดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ชิกกี้เตยชิกกี้
เออ เฮ้ยเออถ่ายรูปกับชิกกี้หน่อย
ที่เราเล่นในเกมใบเตย
เออว่ะโคตรเหมือนนะดูดิ
โอ้ยเนี่ยเตยเหมือนปะ
เหมือนเป๊ะอะเนี่ย
เนี่ย
ไอ้
ไอ้ตัวเนี้ย
นี่ว่าเออ
โคตรเหมือนนะมึงดูดิ
โหดูดิ
อุ้ยเหมือนมากเลยว่ะ
โหเวทีเหมือนเป๊ะเลยอะ
เฮ้ย อีกสองตัวมันไปไหนวะไอ้บันนี่กับเฟรดดี้อ่ะ
เออเราสั่งมาสามไม่ใช่เหรอไอ้น็อต
เออ
ทำไมมาตัวเดียวอะ
ก็นั่นแหละดิวะ
เฮ้ยหรือว่ากำลังจะตามมาหรือว่าเพื่อนมันกำลังจะตามมา
แล้วมันนิ่งด้วยเฮ้ยเตย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงลืมเปล่าวันนี้วันเกิดมึง
เออว่าคัพเค้กพอดี
เนี่ยแล้วมึงดูตัวนี้ไอ้ตัวเค้กที่มันชอบถือไง
เออเป่าได้เป่าได้
เฮ้ยงั้นมึงก็เป่าเค้กเลยวันเกิดมึงไงเตย
เป่าเลยนะ
เอออธิษฐานก่อนอธิษฐาน แล้วเป่าเลยเตย
เฮ้ยเป่าแล้วเป็นไง
เฮ้ย เอาเฮ้ย ไอ้เตย
ไอ้น็อตหุ่นยนต์
ชิกกี้ขั้น
เฮ้ยไอ้น็อต
หุ่นยนต์มึงดูหุ่นยนต์
เป่าเค้กกูทำไม
เฮ้ยมันบอกมึงเป่าเค้ก มึงถีบชิกกี้ทำไม
กูอยู่ไม่ได้แล้วมันจะกินเรามันจะกินเราหุ่นยนต์อ่ะ
เฮ้ย มึงถีบชิกกี้ทำไมเดี๋ยวเพื่อนมันอีกสองคนก็มาจัดการมึงหรอก
มันตายแล้ว เออ ใช่ว่าเอาไงดีวะ
ไอ้บันนี่กับเฟรดดี้ไอ้เตย
ว่าเรารีบหนีขึ้นไปดีกว่านะ
ตั้งหลักก่อนแล้วกันจัดงานวันเกิดว่ะ
เด็กไม่น่ารักเลยทีม chica ได้ไงว่าจะชวนนี่กินพิซซ่า แล้วอีคัพเค้กไปไหน คัพเค้ก ฉันชื่อ chica กินพิซซ่ากันไหมพิซซ่า อร่อยนะ อร่อย ฉันชื่อ chica และนี่อีคัพเค้ก กินพิซซ่ากันไหม เด็กไม่น่ารัก ต้องโดนสั่งสอนด้วยพิซซ่า กินให้อ้วน อ้วน แล้วก็อ้วน
เอ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วไว้เตยเฮ้ยเตย ไปดูไอ้เพื่อน chica ป่ะไอ้บันนี่เฟรดดี้อ่ะ
โอ้ยกว่ามันไม่มาแล้ว
เอาเผื่อมันมา
ไม่มาไม่มาไม่
เอา เฮ้ย ใครเปิดประตูวะเนี่ย เออช่างก่อนปวดเยี่ยว
โอ้ยเอาเฮ้ยไอ้น็อตหายไปไหนวะ อย่าบอกนะว่ามันโดนไอ้ chica จับตัวไปอะ ไอ้น็อต ไอ้น็อต เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมามีสองตัววะ เฮ้ยเฟรดดี้ปะวะเนี่ย เฮ้ยทำไมเฟรดดี้มันอ้วนแปลกๆเหมือนไอ้น็อตเลยวะ เฮ้ยหรือว่าคนคงคอนเซปต์หมีอยู่แล้ววะ เฮ้ย ดูดิ อ้วนน่าเกลียดจัด อุ้ยเลย chica ยังหลอนน่ะ
พวกเราแก๊ง
เฮ้ยอะไรวะ
Five Nights at Freddy's พวกเรากำลังตามหาบันนี่เพื่อนซี้ของเรา
เฮ้ยบันนี่
เราต้องจับเด็กๆที่ไม่น่ารัก
เฮ้ยอะไร
ฆ่าให้หมด
เฮ้ยอะไรวะ
จัดการมัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เสร็จสักทีในการเปลี่ยนให้มันเป็นบันนี่เพื่อนรักของเรา
แต่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมตัวกูเป็นสีม่วงวะ
บันนี่เพื่อนรักเราคบแกล้งเราใช่ไหม
สามคน
เฮ้ยอะไรวะ
งั้นเรามากินพิซซ่าฉลองกันเถอะ
Five Nights at Freddy's
ไหนวะ
จัดมา
กินพิซซ่าฉลองเอ้ย
เฮ้ยอะไรพิซซ่า ไอ chica อะไรพิซซ่า
ชิก้า
พิซซ่าหาย
ชิก้าพิซซ่า
พิซซ่าไปไหน
ชิก้า
ก้า
ชิก้า
แอบกินพิซซ่าคนเดียวใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
พิซซ่าหายไปไหน
ชิก้า
ไม่รู้
เราอุตส่าห์รวมแก๊งกันชิก้า
พิซซ่าหายไปไหน
ชิก้า มึงอย่าทำพวกกูเดี๋ยวมึงเจอเนี่ยไอ้บันนี่ทรยศ นี่มึงทรยศพวกกูเหรอ
ไอ chica มึงแอบกินพิซซ่าคนเดียวหมดต้องโดน
กูไม่รู้ กูไม่กิน
พวกเราอุตส่าห์รวมแก๊งกันโจมตี chica สู้บันนี่ สู้บันนี่ สู้
กูไม่ยอมแพ้ อย่าพังเกมอย่าพังเกมอย่ากูไม่ยอมแพ้ กูไม่ยอมแพ้
ชิก้าสู้บันนี่ชิก้าสู้ ชิก้าสู้สู้ ชิก้าสู้มันสู้ พวกเราแก๊ง Five Nights at Freddy's ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
กินพิซซ่า